ครับสวัสดีครับ ผมต้อมคนคลั่งบินนะครับ มาเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค อ่ะ พอดีนะครับ ได้คลิปความรู้พอดีนะครับ ก็เลยจะมาถ่ายคลิปนี้เก็บไว้หน่อยนะครับ ซึ่งมีความสำคัญนะครับ ผมบอกก่อน นะครับ ก็เลยจะเก็บคลิปนี้ไว้ให้สมาชิกดูกัน นะครับ คลิปนี้นะครับที่นำมาทำนะครับ เป็น Saito นะครับ เป็น Saito 91 นะครับ FA 91 นะครับ ที่ ต้องให้ความกังวลนะครับ ก็คือเกี่ยวกับแหวนรอง ชุดในห้อง cam เนี่ยนะครับ ในห้อง cam ของ Saito เนี่ยนะครับ ดูนิดนึงนะครับ เขาจะมีแหวน โอเคครับ เขาจะมีแหวนรอง ลูกเบี้ยว มาเช็คดูนะครับอันนี้เป็นแกนมันนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เขาจะมีแหวนรองลูกเบี้ยวนะครับ อย่างไรนะครับ มาดูกันว่ายังไงนะครับ แหวนตัวเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับสมาชิกไอแหวนตัวนี้นะไปโทษทีเอาแหวนตัวนี้ แหวนนี่ครับเขาเรียกว่าแหวนรองแหวนชิมลูกเบี้ยว นะครับ ภาษาผมนะก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ตัวนี้นะครับ บางรุ่นจะเป็นโลหะ บางรุ่นจะเป็นเหล็กเป็นโลหะ บางรุ่นจะเป็นยาง นะครับ ไม่ว่าจะยางหรือไม่ว่าจะเป็นโลหะหรือเป็นเหล็กต้องหาใส่นะสมาชิกผมบอกก่อนนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ มันจะเป็นอย่างไรนะครับ บางรุ่นก็จะบางๆนะบางมากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจมันแล้วก็พยายามทำให้มันใส่ได้แล้วกันนะครับ ให้มันมีนัยยะของมันนะครับ ตัวนี้นะครับพี่สมาชิกดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะใส่ตรงไหนผมใส่คร่าวๆให้ดูก่อนนะใส่คร่าวๆให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ แกนอันนี้คือแกนสลักลูกเบี้ยวนะครับ มันก็จะทะลุเข้าไปนะครับ ทะลุจากตัวนี้นะครับ ทะลุจากตรงนี้ นะครับ เข้าไปหาลูกเบี้ยวตรงกลางนี้อย่างนี้เลยนี่ครับ ก็จะออกมาฝั่งนี้นะครับ นี่คือแกนลูกเบี้ยว ถ้าเกิดเราไม่ใส่แหวนซิม แหวนซิมจะอยู่ตรงไหน แหวนซิมจะอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว เห็นไหมครับสมาชิกตรงนี้หนึ่งตัวหนึ่งข้าง และก็ตรงนี้อีกหนึ่งข้าง สมาชิกดูนะ จะมีสองอันหน้าและหลัง เอาง่ายๆนะครับ หน้าตรงนี้จุดหนึ่งหลังตรงนี้จุดหนึ่งเห็นไหมครับ ถ้ามันไม่มีหาใส่ให้มันมี แล้วเวลาหมุนต้องลื่นนะครับ ต้องลื่น ต้องไม่ฝืด ต้องลื่น ต้องไม่ฝืดนะครับ หาใส่ถ้ามันหนาก็เอากระดาษทรายลูบ นะครับ จนมันใส่ได้นั่นแหละนะสมาชิกถ้าไม่มีไม่ได้นะ เพราะอะไร ถ้าไม่มีปัญหาคือ clearance มันจะเยอะมากครับ ดูนะฮะ สมาชิกเห็นนะ ดูนะครับ ดูนะครับ ผมจะผลักให้ดูเห็นไหมฮะ ดู clearance มันเยอะไหม ประมาณ น่าจะเป็นประมาณมิลกว่าๆเกือบ2 มิลเห็นไหมครับ clearance มันเยอะมากมันจะวิ่ง ลูกเฟืองลูกตัวเฟืองลูกเบี้ยวพี่มันจะวิ่งไปวิ่งมานะครับทำให้ เฟืองลูกเบี้ยวคุณ มีปัญหาได้ นะครับมีปัญหาได้อันนี้ต้องหาใส่นะผมจะใส่ให้ดูนะครับ ต้องหาใส่นะสมาชิก ก่อนใส่ก็อย่าลืมนะครับ ตัวนี้นะไอตัวส่งเนี่ยนะครับผมเรียกว่าตัวส่งแกนกระทุ้งวาล์วเนี่ย นี่ครับตัวนี้นะครับทำความสะอาดก่อนเลย นะครับเห็นไหมครับใส่ลงไปจะต้องไหลลื่นดูนะครับผมจะทำให้มันไหลลื่นดูนะ เห็นไหมครับนี่ลื่นมากดูนะมันลื่นไหม ลื่นโคตรลื่นเลยนะครับเห็นไหมแทบไม่ได้แหย่ก็ตกแล้วนะครับทำตรงนี้ก่อนนะครับถ้าใส่แล้วยังฝืด ก็มาเอากระดาษทรายเบอร์พันมาลูบ เป็นวงกลม นะครับลูบแท่นตัวนี้ให้สะอาดให้ไม่มีร่องไม่มีรอย จะต้องไหลลื่นนะครับนะโอเคคราวนี้กลับมาใส่ ตัวนี้กันนะครับวิธีการก็คือ เนี่ยเราจะใส่ยากนิดนึงนะครับ โอเคครับมาดูกัน อันนี้ดูนิดนึงนะครับ ตัวแกนเพลาของเพลาลูกเบี้ยวตัวนี้นะครับมันจะมีรอยบากนะครับสมาชิกเห็นรอยบากไหมนี่นะครับรอยบากนะครับรอยบากนี้จะต้องมาอยู่ คือใส่ตรงฝั่งนี้พอดีนะครับมันจะมีน็อตตัวหนอนจิก แกนตัวนี้ไว้เพื่อไม่ให้แกนตัวนี้มันหลุด นะครับต้องดูให้แกนมันมาอยู่ครับให้จังหวะบากมันมาอยู่ตรงนี้นะครับจะใส่ฝั่งไหนก่อนก็ได้ไม่เกี่ยวนะผมจะใส่ฝั่งนี้ก่อนเพราะฉะนั้นใส่ฝั่งนี้พอเราดันเข้าสุด เพลาตัวบากไว้มันก็จะมาอยู่ตรงนี้พอดีตรงน็อตตัวหนอนเพื่อจิกพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับเริ่มใส่เลย นะครับจะพยายามใส่ให้ดูซึ่งใส่ยากอาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดนะในคลิป นะครับเห็นไหมครับใส่ปุ๊บก็น้ำมันจักรมา ชโลมมันเหมือนเดิมนะครับน้ำมันจักร ไว้นะครับ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ใส่เข้าไป โอเคครับ จะลงไปเลยนะครับ เห็นไหมยังเข้าไม่ได้นะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมต้องขยับเฟืองขึ้นมาได้แล้วนะครับฝั่งนี้ได้แล้วเห็นไหมครับ บูทพลาสติกจะอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวเห็นไหมครับ เห็นนะครับพลาสติกหนึ่งตัวเห็นไหมครับพอหยัดเข้ามาปุ๊บฝั่งนี้อีกหนึ่งตัวครับสมาชิก ฝั่งนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ต้องอีกหนึ่งตัว นะครับ ซึ่ง ตรงนี้อาจจะในคลิปอาจจะไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่นะ ใส่มาเรียบร้อยครับนี่ได้ละเฮ้ยยังไม่ได้แป๊บนึงนะ พลาสติกมันยังไม่ได้อะแป๊บนึงนะครับ ผมพยายามผลักมันเข้ามาก่อน มันอยู่ติดอะไรของมันเนี่ยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ นะฮะ แป๊บนึงนะฮะมันติดอะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวดูกันมันติดอะไรนะครับ อ๋อ ก็ไม่ได้ไปฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ มันก็ไม่ได้ติดอะไรนะ รู้สึกว่าพลาสติกมันจะหนืดไปหน่อยเอาออกใหม่ครับเห็นไหมครับมันจะใส่ยากนิดนึงนะครับแต่จริงๆก็ ไม่น่ากังวลอะไรหรอกจริงๆแล้วนะครับใส่ฝั่งนี้ก่อนก็ได้ ผมใส่ฝั่งนี้ก่อนนะครับเห็นไหมฮะมันจะใส่ค่อนข้างยากนะใส่ไปแล้วครับ ตัวนี้ใส่ได้แล้วเห็นไหมครับ ใส่ทะลุขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคนะครับผมจะยื่นไปนิดนึงเพื่อเอาสลักลงไปให้มันตรง สลักมันอยู่ไหนสลักมันอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมครับต้องเอาสลักมาข้างบน เอาตัวที่บากนะครับตัวบากมาข้างบนนิดนึง นะครับพอได้ปุ๊บก็ ผลักลงไป จบแล้วครับเสร็จปุ๊บ พอเสร็จปุ๊บก็น็อตตัวหนอนเห็นนะครับในคลิปอาจจะไม่ชัดเจนนะน็อตตัวหนอน จิกบีบแกนไว้ครับ จิกบีบแกนไว้ ปึ้ง พอดีพองามนะขันพอดีพองามเพราะมันเป็นน็อตตัวหนอนระวังนะครับมันรูดง่าย ก็เรียบร้อยครับดูเห็นไหมครับ มันก็จะมีแหวนที่ผมพูดคำว่าแหวนซิม ลูกเบี้ยวนะครับหน้านี่หนึ่งตัว เห็นนะครับหนึ่งตัว หนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัว เห็นไหมครับแหวนขาวๆนะครับแล้วก็สองตัวตรงนี้ นะครับเห็นไหมฮะเสร็จปุ๊บก็ต้องไหลลื่นครับสมาชิกดูนะเวลาผมหมุน นะครับมันต้องไหลลื่นนะครับแหวนที่เป็นบูทที่เป็นพลาสติกก็อาจจะไม่เรียบเท่าที่ควรก็ไม่เป็นไรนะครับนิดหน่อยนะนิดหน่อยก็ถือว่าโอเคอย่างนี้ก็ใช้ได้ละ ไม่มีฝืดนะครับไหลลื่นแต่ถ้าเป็นบูทโลหะก็อาจจะไหลลื่นกว่านี้นะแต่ไม่น่ามีปัญหาครับจุดนี้เพราะโรงงานมันออกแบบมาอย่างนี้ นะครับนะ จุดนี้ก็สำคัญนะครับเสร็จปุ๊บก็ ความสะอาดตัวนี้เวลาก็ใส่ตัวนี้ลงไปเลยเห็นไหมครับมันก็ง่ายละหนึ่งเห็นไหมครับ สอง เห็นไหมครับจบใส่ไปรอเลย ทีนี้ระวังหายนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งาน นะครับนี่ชุดนี้ก็จบแล้วนะครับเห็นไหมฮะ ก็วางไว้แล้วชุดนี้วางไว้แล้ว ทีละชุด นะครับ ก็มาทีอันนี้ชุดนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนลูกปืนให้แกแล้วนะครับลูกปืนหน้าหลังเปลี่ยนให้หมดนะครับใหม่กิ๊กๆไม่มีเสียง เห็นไหมครับไม่มีเสียงนะครับก็หยดน้ำมันจักรนิดนึง นี่ช่วยมันหน่อยนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับจะไม่มีเสียง ประมาณนี้เลยนะครับ ตามนี้นะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ คลิปความรู้ดีๆแบบนี้หาได้ในคนคลั่งบินนะครับผมโอเคสวัสดีครับ